หลังจากที่เราเจอปัญหานกชอบมาจิกกินสตรอเบอรี่ที่สวน ในสวนก็ปลูกสตรอเบอรี่ไว้ก็ไม่เยอะค่ะ ประมาณสักสองแปลง สองแปลง สองแปลงครึ่งค่ะ ก็ประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบต้นค่ะ เจอปัญหานกชอบมาจิกกินสตรอเบอรี่ที่สวน ปลูกแล้วก็ไม่ได้กินเลย ตอนนี้เราก็เลย ไปซื้อถุงห่อผลไม้มาห่อ สตรอเบอรี่ของเรานะคะ ถ้าไม่ห่อ ลูกสวยๆแบบนี้ก็จะไม่ได้เลยนี่ค่ะห่อแล้วลูกจะสวยมากเลยแมลงก็ไม่กวน ถุงห่อผลไม้นี่มีขนาด ยี่สิบคูณสามสิบ เซนค่ะ ก็เอามาหุ้มสตรอเบอรี่ที่สวนกันค่ะ หลังจากที่หุ้มแล้วก็ โอเคเลยค่ะ ได้กินสตรอเบอรี่สมใจเลยทีนี้ลูกสวยๆเลย เก็บสตรอเบอรี่ลูกสวยๆ แมลงก็ไม่กวน สวยมาก ได้กินสตรอเบอรี่สมใจแล้ว